ไม่นักร้องค่ะ ทั่วโลกคงอิจฉาเรา น่าเศร้า เรามีแต่เขาไม่มี โรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีมาโรงเรียนมารีวิทยานนทบุรี พร้อมที่จะทำการแสดงแล้วค่ะ ขอเสียงตบมือเป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
พระมหากษัตริย์ผู้ทรงธรรม พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าชาวไทย ทรงเป็นทุกลมหายใจของปวงประชาราษฎร พระมหากษัตริย์ที่พรั่งพร้อมด้วยทศพิธราชธรรม พระบารมีเหนือใดในล่า เพื่อถวยราชทั่วทุกย่านได้ร่มเย็น ความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์เท่านั้น ที่จะทำให้คนไทยได้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุขยั่งยืนนาน แต่หนหลังครั้งก่อนเล่าย้อนกลับ ทวนลำดับชาติไทยเพื่อให้เห็น แผ่นดินเกิดการสร้างนั้นยากเย็น ก่อนจะเป็นก่อนจะมา เรียกว่าไทย
ดาบไทยล้าน หักอยู่เต็มทุกตำบล ศพไทยล้านล้าน ฝังใต้ตมใต้ท้อง กระดูก
ไม่ได้
ทุกผู้นา เสาคำบ้านไทยนี้ เลือดไทยทุกชีวี ดังวารี ล้อบ้านไทย
แห่งก่อการประวัติศาสตร์ ประเทศไทยไม่เคยขาดพระเจ้าแผ่นดิน เฉกเช่นประเพณีอันดีงามสยามนั้น ระบือลั่นกันไปให้กล่าวขาน อีกทั้งวัฒนธรรมล้ำค่าแต่ช้านาน ที่คนโบราณท่านสร้างเป็นทางไทย นับช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขออัญเชิญบทเพลงเทิดพระเกียรติ ในบทเพลงที่มีชื่อว่า องค์เดียวในโลก
ดินไทยไม่เคยไร้พระเจ้าแผ่นดิน เป็นน้ำที่ปรินเห็นกล่าวเกษา ตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยา เรื่อยลงมาถึงกรุงเทพเมืองฟ้า มอง ประวัติศาสตร์ไทยบอกเล่าไว้ให้โลกเรื่องลือ นี้คือ ถิ่นที่คลายร้อน เพื่อนบ้านหอยหิว ซัดเซพเนจร มีที่หลับนอน ข้าวน้ำกินฟรี ทั่วโลกของอิจฉา เรา น่าเศร้า เรามีแต่เขาไม่มี มีความห่วงหา อาทรทุกๆนาที มีความปราณี จากองค์พระเจ้าแผ่นดิน ดอกบัวจากริมน้ำแล้วนางพนม บอกทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์ โลกนี้มีเพียงองค์ เดียว ดอกบัวจากริมน้ำแล้วนางพนม ทางอินพรหม ให้รู้ว่าผู้ทรงศีล เหนื่อยนักแล้วดวงแก้วของแผ่นดิน โอ้พระภูมินทร์ โลกนี้มีเพียงองค์เดียว ค่ะ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนมารีวิทยานนทบุรีค่ะนะคะงดงามมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความสามารถสำหรับน้องๆนะคะ ระดับประถมศึกษาตอนต้นค่ะ